อ่ะไปเอาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
พร้อม
อ้าวมาเบลเจอลาเบล
นี่ไงแมลงละ
มาเบลกับลา
<laughs> มาเบลกับลาเบล
สวัสดีค่ะพี่พี่
ความฮอตของมาเบลนี้มันทะลุมากเลยลูกล่าสุดหลังจบคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างคอนเสิร์ตใหญ่เออ
happy ค่ะมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาหากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นการถ่ายภาพครอบครัวครั้งที่สองเลยใช่ไหม
เออ
น่าจะใช่ค่ะ ไม่ได้มีมานานแล้วค่ะ
มันเป็น moment ยังไงบ้างวันวันนั้นนะเออ
moment เป็นไงบ้างคะ
โห ตอนพูดก็ร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ มันมันขาดหายมานานละกันแบบรูปภาพครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาถ่ายแล้วก็ happy แล้วค่ะ
เราเราได้พูดคุยกับอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
กับอะไรนะคะ
ในในวันในวันนั้นเราได้คุยอะไรกับครอบครัวเราบ้าง
จริงๆบอกตลอดเลยค่ะ โทรคุยกันว่าแบบเออคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลับไปหาที่บ้าน
เออแล้วทุกคนภูมิใจในใน
ทุกคน happy มาก
ในการแสดงของหนู
ใช่ค่ะ
เขาบอกเขาบอกอะไรเราบ้าง
เขาบอกว่าไม่เห็นผิดเลยเล่นกีตาร์ถ้าไม่พูดก็ไม่รู้นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ให้กำลังใจเนาะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็บอกว่าไปแอบกังวลกับครอบที่บ้านเหรอลูกว่าแบบ
ใช่ค่ะ
อาจกลัวกังวลแบบ
โอเคได้
ใช่ค่ะ คุยกับแม่ตลอดเลยว่ากีตาร์มันยากจังแม่
เออ
เออมันแบบเหมือนหนูอะกังวลเพราะว่าเราเคยแต่ perform ใช่ไหมคะแบบร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเล่นกีตาร์เราไม่เคยมาเล่นกีตาร์ต่อหน้าแบบสี่ห้าพันคนเราก็เลย
เออ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ากระแสตอบ
ตอนนั้นตอนนั้นหนูนอยขนาดไหนพอลงมาแล้วมันไม่
น้อย เหมือนมันเกิดเหตุการณ์สองเหตุการณ์ด้วยค่ะ
เออ
คือเล่นกีตาร์ผิดไปสองโน้ตแล้วก็จริงๆลิฟต์มันต้องลงไปข้างล่างแต่ว่าเหมือนเพลงต่อไปอ่ะหนูต้องขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบขึ้นบล็อกไม่ทัน
อ่า อ๋อ คุณบอกไม่ทัน
คือบอกไม่ทัน
ก็เลยตอนเปลี่ยนชุดก็เลย panic แบบ แบบ
ก็คือนิดเดียว
ใช่
แต่เราก็แบบแอบนอย
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
จัดจัดการความรู้สึกยังไงเพราะว่ามันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ใช่ ก็จริงๆมีพี่ๆช่างแต่งหน้าช่างสแบบพี่ๆสไตลิสต์ทุกคนรอบตัวแบบน่ารักมากๆค่ะคอยแบบให้กำลังใจ
เออ
เขา push up เรา
ตลอด ใช่แบบจับหน้าหนูไม่เป็นไรนะลูกแต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าต้องร้องเพลง
เออ
ร้องเพลงต่อไป
ต่อไป
เออ
เออ
อย่าร้องไห้
เออ
เออแต่แต่แอบร้องไห้ไปแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่า
กับเพื่อนๆในแก๊งเป็นไงบ้างฮะพิซซี่อะฮะ
โอ้พิกซี่ กอดกันตลอดค่ะตอนตอนที่ตอนที่ร้องไห้ที่แบบเล่นผิดก็ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไร
อ่า
ทำดีแล้วไม่มีใครรู้
อ่า
ด้วยด้วยกระแสตอบรับของกระของคอนเสิร์ตใหญ่เราอ่ะมันดีมากทุกคนอยากดูทุกแล้ว
เลยอะไรเงี้ย ค่ะ
performance พวกหนูก็ดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อยากมีอีกไหม
อยากมีค่ะ
เออ
พี่ๆไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวชวนไปนะคะแต่ว่า
ถ้ามีอีก
ถ้ามีอีกจะใหญ่กว่านี้ไหมคะ
อ่า
พี่โดมอยู่ไหนเนี่ย
เออ
<laughs> ต้องคุยกับพี่โดมค่ะต้อง
ถาม ถามพี่โดมว่าจองจองอิมแพกไว้หรือยัง
จะหมดไหมอะคะ
โอ้ลองดูสิลองดูก่อน
อุ้ย ลองดูก่อน
ไม่ลองไม่รู้ไง
โอเคโอ
เออ
เร็ว
เคเดี๋ยวว่ากันปีหน้านะคะพี่พี่
เออเอา
อ่า
แล้วแล้ว
ปี
พูดแล้วนะ
ช็อตที่ช็อตที่
ปีปีปี
ว่าปีนะ
เหมือนต้องให้ออกซิเจนอันนั้นคือ
ออกซิเจนนะคือเต้นเยอะค่ะ แล้วหายใจ
อ๋อ
แรงหมด
ไม่ทัน <laughs> ใช่ค่ะ
เออ อุ๊ยแต่หลายเหตุการณ์อยู่นะกับคอนเสิร์ตเราเนี่ย
ใช่
หนึ่งวันพันเหตุการณ์ว่าวันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
วันวันนั้นอาการมันเป็นยังไงคือเหมือนต้องแบบว่าต้องเอาออกซิเจนมาช่วย
เออ
เพราะว่าเต้นหลายเพลงติดกันค่ะ แล้วมันมีเพลงที่
เออ
half ด้วยแล้วก็ร้องสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบหายใจไม่ทัน
เออ เออ
ผ่านเออ
แล้วร่างกายค่อนข้างอ่อนแอค่ะช่วงนั้นแบบ
เออ
เพราะว่าซ้อมเยอะเหรอ
ใช่น้ำหนักลงเลยค่ะ ช่วงคอนเสิร์ต
ลงไป
ลงไปกี่
ลงไปเยอะลูก
กี่โล
โลสองโลได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ขึ้นมายังกลับ
เท่าเดิมแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเออภูมิใจแต่ว่า
โอเค อ่า
พอพอมองกลับไปภูมิใจไหมเพราะซี่มา
ประสบความ
มาเป็นแบบ
เออเรามาไกลมาก
สำเร็จ
ขวัญใจ
ไกลม
มาไกลมาก
T-Pop ขนาดเนี้ย
ากเออ
จริงๆยังไม่คิดว่าพิกซี่ไปไกลขนาดไหนนะคะ เพราะว่าหนูไม่เคยรู้ว่าพิกซี่ไปถึงไหน แต่ว่าพวกหนูอะคุยกันตลอดว่า เออพวกเราเก่งมากๆเลยนะ แล้วก็ยังอยากทำตรงนี้ยังอยากสนุกกับตรงนี้ยังอยากรักสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไปด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความฝันไหมว่าพิกซี่อยากจะให้ไปแตะตรงไหน
เออ เออแต่ระดับไหน
เออ
เคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยเราอยากไปเวทีนี้อยาก
ไหนลองไหน
เออ
ไปเวทีนี้เออ
ลองพูดออกมาสิลูก
เออ
พิกซี่อยากไปโคเชล่าค่ะ
อยากไปไหน อ่า
ป้าว่าเราต้อง
มีลุ้นไหมคะ
มีลุ้น
ไปเออมี
ลูก
ไหม
ลุ้นไหมเราต้องไปให้
เออ
ต้องต้องรอเอ่อต้องรอดูค่ะ
ถึงเนาะ
อืม
ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่า
เออ
แสดงว่ามันเป็นเวทีที่ทุกคนคิดตรงกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ฝากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
อ่า เออ
เออ
พิกซี่พร้อม เต็มที่ค่ะ
ไปที่
เออ
เออถ้าไปโคเชล่าจะไปร้องเพลงอะไร
ต้องอุ้ยพี่อยากให้ร้องเพลงอะไรอะคะ
อ่าทุกเพลงของหนูอะลูกอ่า
เพลงเลย
จริงๆ อยากร้องเพลงทุกเพลงเลย
อ่า
อ่าแต่ละ
แค่ได้ไปก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ
แต่ละ
แค่ได้เห็นบาเบลสะบัดผมก็เลิศแล้ว
เออ
แต่ล่าสุดมีคนจับจีนเรากับปอร์เช่ มีการส่ง
ค่ะ
ไหนพูดสิ
กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไง
อาการมันเป็นยังไงลูก
อ๋อตรงหัวใจใช่ไหม
เออ
หนูสารภาพตรงๆว่าหนูไม่เห็น
อ้าว
เพราะว่าเหมือนเหมือนแสงมันเข้าอย่างนี้เลยค่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วแล้วแบบพี่เช่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
มันจะไม่เห็น
เออเออเออ
มากๆ มาเห็นตอนที่แฟนคลับแท็กมาแล้วว่าแบบเออมีพี่เช่อยู่ แล้วก็ปิดปากอยู่
เออ โอ้ยแต่
เออ
คู่เราก็คือมาแรงอยู่นะทุกคน
เออ
ขอบคุณค่
แบบว่า
เออ
ะ
cheer up แรงมาก
เชียร์ support ชีชีดันดัน
เป็นเรือเทอร์โบมาก
ขอบคุณ
เออ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
จริงแล้วมีคนมาช่วยพายเยอะมากเลยนะเนี่ย รู้ตัวใช่ไหม
ตัวอะไรเออ
<laughs> คุยได้
ค่ะ
คุณคุณคุณ cheer up เยอะๆอย่างนี้เขินไหมมาเบล
คุย
เขินนะคะ <laughs> เพราะว่าหนูไม่เคยมายืนตรงนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์เรื่องที่ไม่ใช่วงเลยค่ะก็เลย
เออ เออ
เออ
แล้ว
อ่ะเลยเป็นยังไงตอนนี้ความสัมพันธ์เรา
ก็
เอาอะไรเอา
<laughs>
ได้ยังไง
เลยเหรอ
เออหลังจากจบคอนเสิร์ตก็มีการทักทายแล้วบ้างว่าไม่ได้เล็ก
มันได้ยังไงล่ะเออ
เออ
มาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
พูดคุย
ยังไงลูก
อืม
มองแล้ว
เออเอ้ย
อ่ามองแล้วมองหาหาผู้ช่วยแล้วหาผู้ช่วยแล้ว
ติดเชิญ
ยังไงล่ะ
คำคำถามคืออะไรนะคะคำถามคืออะไรนะคะ
ได้อัปเดตยังไงบ้างกับพี่เขา
เออมีการเดนสุดตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับพี่เช่ใช่ไหมคะก็พี่เช่
อืม
เหมือนจะสร้างกลุ่มค่ะพี่เช่น่ารักมากสร้างกลุ่มมีพิกซี่
ครับ
เออ
มีหนูมีพิมามีอิงโกะเลยก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มค่ะ ก็แบบสู้ๆนะทุกคนอะไรอย่างนี้
เออ
แล้วก็เหมือนจบคอนเสิร์ตก็ทักมาให้กำลังใจค่ะว่าแบบเออเก่งมากก็ขอบคุณ
ทัก
เออ
ขอบคุณ
ส่วนตัว
ส่วนตัว
ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะคะทุกคนแเป็นพี่น้องกัน
เอาเหรอเหรอ
พี่น้อง
ที่ให้กำลังใจกัน
เออ นี่แม่แม่เตรียมเตรียมวิ่งเรือแล้วนะเนี่ย
เออแม่แม่แม่เตรียม
อ่าเรือเรือเรือ
เตรียม
พาย
เรือเรือ
สตาร์ทเรือ
แทน
เตรียมวิ่งเลยนะ
แล้วนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวพี่เช่จะว่าหนูเอานะคะทุกคนเดี๋ยวพี่
เออจริงๆมันมันเออ
เขาไม่ว่าหรอก
ได้คุยกันเรื่องกระแสอะไรกระแสจิ้นเราหรือไหมเออ
เออกระแสกระแสจิ้นไหมได้ได้คุยกันบ้างไหมกับ
ได้คุยค่ะ
อ่าเขาว่าไงบ้าง
เหมือนเหมือนพี่เช่เคยทักมาว่าวันที่ยี่สิบแปด หวยออกวันที่ยี่สิบแปดเดือนไหนสักเดือนแล้วหนูอะเพิ่งไปร่วมงานกันมา
อ่า อ่า
เออ
แล้วแบบทุกทุกการร่วมงานของทุกครั้งเวลาพวกหนูพวกหนูเจอกันอะจะเป็นวันที่ยี่สิบแปดทุกครั้งเลย
เออ
อ่
โอ้
แล้วก็เลยแบบเอ้ยแปลก
า อ่า
เออ
ๆเดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อหวยแล้วค่ะ
ยี่สิบแปด
เงินนี้งวดนี้ต้องมาแล้วยี่แปดสองแปด
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่สิบเองลูก
สี่สิบเอ็ดเออ
อ๋อ
สองแปดนะลูกนะ
เออสองแปด
ค่ะ
สองแปด
งวดนี้สอง
สองแปด
สองแปด
เอ
นะคะ
แปดนะอ่
า
สอง
า
อ่าแต่เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักน่ารักของแฟนๆเนาะอ่าก็ปล่อยเขาจิ้นกันไป
ค่ะ
เราก็จิ้นด้วยไหม
ค่ะ
เราจิ้นด้วยไหม
ในอนาคตจะมีโอกาสพัฒนาไหมคะ
ไม่ตอบเลย มึงจะแทรก
เออ
มึงจะแทรก
เออเหมือนกัน
พี่เฟิร์นช่วยหนูด้วยดิ
เอางี้อนุญาตอนุญาตให้พี่เขาเชียร์กันไปอย่างนี้ไหมลูก
เออ หนูยิ้มอย่างเดียวยิ้มอย่าง หนูยิ้มอย่างเดียวพี่ถามอะไรเดี๋ยวหนูยิ้มอย่างเดียว
โอ้ยิ้มอย่างเดียวหนูยิ้มอย่างเดียว
อนุญาตอนุญาตให้พวกพี่เชียร์กันไป
เชียร์กัน
เชียร์อ่ะยันพี่ชิพี่
แบบนี้ไหม
ก็ขอบคุณมากๆ
พี่จีไหม
ขอบคุณพี่ๆ
เออ
ที่ support ทุกๆ ผลงานค่ะ
อ่า
ขอบคุณจริง
ก็ก็เรียกว่า
ๆค่ะ
มีคนรักกันเนาะเออช่วยน้องละ
ขอบคุณมากๆ ค่ะ อืม
โอเค
โอเคขอบคุณครับมาพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ